สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่าบอกหน่อยได้ไหมว่าใจเราตรงกัน EP1 นะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไปเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่กดติดตามช่องนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่สมัครสมาชิกด้วยนะคะ แถบบนจะเป็นพลังงานของเขานะคะ ได้คิงถ้วยนะคะ ได้7ไม้เท้า ได้อัศวินไม้นะคะ แล้วก็1ไม้เท้า ขอเช็คพลังงานของคุณค่ะ เด็กถือดาบนะคะ อัศวินถ้วย The Magician 9ถ้วยนะคะ แถวที่3ขอเป็น ความรู้สึกนะคะ ของคุณกับเขาเนาะว่าตรงกันหรือเปล่า3ดาบ 5ดาบ 2เหรียญ แล้วก็9ถ้วย พลังงานของคุณเนี่ยพลังงานของเขานะคะ เป็นพลังงานของคนที่เวลารักใครเนี่ย มักจะทุ่มเท มักจะรักจริง จะเป็นสายอบอุ่น แต่เป็นคนที่ชอบความแข่งขัน หรือบางครั้งก็มีกำแพง มีความมุ่งมั่น มีความใจร้อนนะคะ แต่ชอบการเริ่มต้น คนคนนี้จะเป็นคนที่มีอารมณ์อยู่ในตัวเองหลายๆอารมณ์ เช่น บางครั้งใจร้อน บางครั้งใจเย็น เขาจะแบบอารมณ์ไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอน บางคนบางอารมณ์อ่อนไหวง่าย คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ หรือคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ ส่วนตัวคุณเนี่ย คุณเป็นพลังงานของความงอแงเอาแต่ใจ แต่เวลารักใครคุณเองก็รักเต็มที่นะ แล้วคุณก็จะทำทุกอย่างให้ความรักของคุณเนี่ย มันเป็นไปได้ บางทีจะเป็นฝ่ายทุ่มเท บางทีจะเป็นฝ่ายพยายามนะคะ คุณกำลังตามหาความรู้สึกหรือแบบใครสักคนหนึ่งนะคะที่ เติมเต็มคุณพอดี เหมือนจิ๊กซอว์ที่มันขาดอีกหนึ่งชิ้นนะคะ หรือคุณกำลังรู้สึกว่าคุณอยากจะไปเป็นจิ๊กซอว์ให้ใครสักคนหนึ่งอะค่ะที่มันพอดีซึ่งกันและกันแล้วเขากำลังหาสิ่งที่คุณเป็นหรือคุณจะไปพอดีกับเขาพอดีเช่นกัน คุณอาจจะเป็นคนธาตุลมมีนกรกฎพิจิก คนธาตุลมเมถุนตุลกุมคนธาตุดินคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ หรืออาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้คุณเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนมีเซนส์เป็นคนมีฟอร์มนะคะบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบอีโก้สูงด้วยนะ เรามาดูกันว่า บอกหน่อยได้ไหมว่าใจเราตรงกันความสัมพันธ์เนี้ยของคุณกับเขาอะค่ะมันมีปัญหาอะไรบางอย่างเนาะบางทีอาจจะเกิดจากรักสามเศร้าการทะเลาะกันการห่างกันการไม่พูดกันไม่เข้าอกเข้าใจกันมีคำพูดมีการกระทำอะไรบางอย่างที่ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะมันห่างกันไปบางคนห่างกันไปแล้วบางคนแยกกันไปแล้วนะคะแต่ ยังอยากกลับมา ยังอยากกลับมาในความสัมพันธ์หรือกำลังพยายามที่จะวนเวียนกลับมาในความสัมพันธ์นี้หรือในอนาคตมีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะกลับมานะคะพูดคุยกันใหม่ เก้าถ้วยเนี่ยมันเป็นพลังงานของ การหาใครสักคนหนึ่งเข้ามาเติมเต็มซึ่งคุณกำลังหาใครสักคนมาเติมเต็มรวมถึงเขาเองก็หาใครสักคนมาเติมเต็มเช่นกันนะคะ บอกหน่อยได้ไหมว่าใจเราตรงกันไหม หกไม้เท้าซึ่งหลังจากที่ไปเผชิญกับชีวิตตัวเองหรือต่างคนต่างห่างกันออกไปเนี่ย ไปลุยเรื่องงานให้เต็มที่แล้วรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองเจอในแต่ละวันมันเป็นความเหนื่อยนะคะ เป็นความเหนื่อยและจึงมีความคิดถึงเขาเองมีความคิดถึงคุณ เหมือนกับว่า พอห่างกันไปเนี่ยมันยังไม่มีใครเข้ามาเติมเต็มเขา หรือยังไม่มีใครเข้ามาแทนคุณได้นั่นเองนะคะเขายังคงคิดถึงคุณเสมอ และณวันนี้ค่ะเขาอยากสื่อสารอยากพูดคุยกับคุณมากๆเลยนะคะ แม้ว่าเรื่องราวของคุณกับเขามันจะเกิดขึ้นมานานแล้วหรือมันจะผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆมามากมายเนี่ยเขายังรู้สึกว่า คุณยังเป็นคนที่ใช่ที่สุดถ้าถามว่าใจยังตรงกันอยู่ไหมจากที่เห็นในไพ่ยังตรงกันอยู่นะคะแล้วเขาอาจจะมีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณแต่มันก็ไม่ใช่ง่ายเนาะว่าเขาจะแบบติดต่อมาเลยมันจะต้องดูจังหวะเวลาดูช่วงเวลาด้วยหรือเขาจะต้องคิดก่อนว่าจะติดต่อมายังไงจะติดต่อมาแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราขอ ดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะในอนาคตหน่อย แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ มันจะมีเรื่องของความคิดมาก มีเรื่องของความกังวลใจนะคะ ว่าจะไปต่อในความสัมพันธ์ หรือจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันไม่เจ็บปวด ถ้าจะคบกันมันจะมีปัญหาหรือเปล่า คุณกับเขาอาจจะต้องฝ่าด่านอะไรมากมายอ่ะ มันต้องใช้ความอดทนสูงมากๆอะค่ะ มันต้องรักด้วยความเข้าใจ รักด้วยความอดทน อาจจะมีอุปสรรคมาจากครอบครัว คนรอบข้าง หรือมันจะมีเหตุการณ์กระทันหันที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดความทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน เลิกลากันนะคะ หรือต่างคนต่างมีตัวเลือกเข้ามา หรือสุดท้ายแล้วจะมีความลังเลใจว่า คุณกับเขาเนี่ย เป็นคนที่ใช่ของกันจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าคุณกับเขามันมีความแตกต่างกันในหลายๆเรื่อง บางคนแตกต่างกันในเรื่องฐานะ บางคนแตกต่างกันในเรื่องอายุ บางคนแตกต่างกันในเรื่องภาษานะคะ หรืออาจจะเป็นอยู่คนละประเทศ อยู่ไกลจากกัน มีความไม่เข้าใจกัน และมีความเป็นตัวเองค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เพราะฉะนั้นการศึกษาดูใจก็ต้องใช้การศึกษาดูใจค่อนข้างที่จะนาน แม้จะใจตรงกัน แต่ไม่ค่อยมีความเข้าใจกัน 1 เพราะว่าคุยกันน้อย สื่อสารกันน้อย ยึดถือตัวเองเป็นหลักนะคะ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหา ต้องอยู่ที่ว่าในอนาคตอะค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ทั้งสองคนจะยอม ไปต่อหรือว่าปล่อยมือกัน ซึ่งนุ่นให้เป็นโจทย์ของคุณกับเขาเนาะที่จะ ตกลงคุยกันนะ เพราะความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ แม้จะมีปัจจัยอื่น แม้ว่าจะมีบุคคลที่3อะไรก็ตาม แต่คนที่จะยืนยันว่าจะไปต่อ หรือว่าจะมั่นคง หรือว่าจะแก้ปัญหาไปด้วยกันเนี่ย มันก็คือคุณสองคนเนาะ ตัวอักษรนะคะ จะมีเลข3 สอศาลานะคะ ตัว C ซอโซ่ ตัว G ยอหญิง ตัว O ตัว D เลข5 เลข4นะคะ แล้วก็มีตัว D อีก1ตัว มีวันพฤหัส วันเสาร์ วันจันทร์นะคะ วันพุธ วันศุกร์นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมเมถุนตุลกุมราศีสิงห์นะคะ ราศีกรกฎนะคะ ราศีมีน ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นะคะ หรือใครต้องการสนับสนุนช่องนะคะ สามารถสมัครสมาชิกได้นะคะ มีตั้งแต่ราคา 50 บาท 80 บาท และ 100 บาทนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย